อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับผมเป็นวันพุธที่สี่นะครับวันพุธที่สี่มิถุนายนหกแปดนะก็มาดูแนวทางนะครับเพื่อนบ้านลาวพัฒนาแล้วก็แถมด้วยตำนอยกันเหมือนเดิมนะครับ อ่ะวันนี้นะครับแนวทางเพื่อนบ้านนะครับ เด่นสองตัวได้หนึ่งกับหกนะครับผม แก้มือกันหน่อยนะครับแก้มือแก้มือหลุดมาหลายงวดแล้วนะครับใครชอบค่อยๆตามเด้อนะครับไม่ชอบเดี๋ยวปล่อยวางไว้ก่อนนะครับผมนะ อ่ะได้หนึ่งกับหกนะครับฟันไปที่หนึ่งนะครับ สองตัวนะครับผมศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง หก สอง หกนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง หก สอง หกนะครับนี่คือชุดสองตัวนะครับสามตัวก็ศูนย์ หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หกนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก นะครับนี่คือแนวทางเพื่อนบ้านวันนี้นะครับผม นะใครจะเข้ากลุ่มนะครับผม ไอ ดี ทักมานะครับสอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สองนะครับผม ทักมาขอเข้าห้องไลน์เข้ากลุ่มกันได้เพื่อรับแนวทางนะครับอ่ะ แคปหน้าจอนะครับต่อไป ดูตำนอยกันนะครับผม เนาะ หนึ่งกับหกนะครับผมติดสองตัวนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับผมหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ หกเท่ากับเก้านะครับผม แคปหน้าจอเลยนะครับต่อไปตำนอยนะครับผม ตำนอยวันนี้เด่นสองตัวหนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์นะครับวิ่งรูดไปที่หนึ่งนะครับผม สองตัวนะครับผมหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก นะครับผมแปดคู่นี้แปดชุดนะครับ ชุดสามตัวนะครับก็มีแปด หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ ห้านะครับแปด หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ ห้านะครับนะ ทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับผมให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับ ชอบค่อยตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผมเนาะ อ่ะ แคปนะครับผมแคป ใครจะเข้ากลุ่มก็ทักมานะครับสอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สองนะครับผม อ่ะโอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับปังๆกันทุกคน เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ